私はアジアアライアンスパートナーの日本人コーディネーターの原田と申します。本日は関税・通関に関する新サービスのご案内をさせていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。初めてタイに進出する企業、また既存の企業におかれましても、通関手続きや関税について問題を抱えている企業も多いかと思います。特に大きな問題として挙げられるのは、不適切に高い関税の徴収、関税評価や分類判断の不透明性、また事後調査での多額の追徴課税の要求など、税関調査官の裁量によるところも多く、日系企業にとってこの不透明な関税・通関の問題が大きな負担となっているかと思います。弊社ではこれらの関税・通関で生じているさまざまな問題点をサポートすべく、経験豊富な外部顧問を迎え、この度関税・通関コンサルティングサービスを開始いたしました。弊社の外部顧問であるスティッカー・アングリック・ライワン氏は、関税局での30年以上の職務経験を有し、また通関・関税恩典に関する指導を10年以上行ってまいりました。今回は弊社の関税・通関コンサルティングサービスをご案内させていただくとともに、外部顧問のスティッカー・アングリック・ライワン氏に、タイにおける関税や通関手続き上で発生する問題点の具体的な事例や、タイで輸出入をする際に会社が知っておくべき通関の基礎知識などについてインタビューを行いましたので、ぜひご覧いただければと思います。ではご覧ください。
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจิตราวดีเงินเจริญกุลนะคะ วันนี้ขอเป็นตัวแทนชาวต่างชาติทุกท่านที่มีข้อสงสัยด้านศุลกากรกันค่ะ พิเศษสุดๆค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านศุลกากรมามากกว่า 36 ปีค่ะ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุทธิการกิจไกรวันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะค่ะ
<laughs> ยินดีมากเลยค่ะอาจารย์ คือดิฉันได้ยินมาว่าอาจารย์เนี่ยมีประสบการณ์มากเลย ถ้ายังไงแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ดิฉันชื่อสุทธิการกฤษไกรวันนะคะ ก็เข้ารับราชการที่กรมศุลกากรเลยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 จนเกษียณอายุที่กรมศุลกากรนะคะ ในระหว่างที่ทำงานก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างสินค้าที่ผู้นำเข้าผู้ส่งออกนำเข้ามานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเคมีเรื่องพลาสติกเรื่องยางนะคะ จากนั้นมาก็ได้มีโอกาสย้ายไปทำงานทางด้านการตรวจสินค้าทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ ตรวจสินค้าจริงๆเลยที่ท่าเรือนะคะ ก็เช่นที่ท่าเรือสัตหีบหรือที่ท่าเรือกรุงเทพนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่เป็นเลขานุการให้กับผู้อำนวยการศุลกากร ก็ได้เรียนรู้งานทางด้านบริหารจัดการ แล้วก็ได้เรียนรู้แนวคิดทางด้านการบริหารทางด้านสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรจากท่านนะคะ จากนั้นเมื่อท่านเกษียณอายุก็ตัวเองก็มาทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะเป็นหัวหน้าฝ่ายนะคะ ก็กำกับดูแลการทำงานนะคะ ก็จะเน้นทางด้านสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร เช่น คลังสินค้าทัณฑ์บนแล้วก็เขตปลอดอากรนะคะจนกระทั่ง 5 ปีสุดท้ายค่ะได้มารับราชการเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการศุลกากรนะคะทำหน้าที่ตอบข้อหารือข้อสอบถามจากผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการศุลกากรนะคะโดยทำหน้าที่กำกับการตอบข้อหารือของศูนย์บริการศุลกากร 1164 ด้วยนะคะ ในระหว่างที่ทำงานเนี่ยค่ะก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่พิเศษนะคะเช่นเป็นคณะทำงานปรับปรุงระเบียบพิธีการศุลกากรก็คือกระบวนงานทางด้านศุลกากรนะคะต่างๆนะคะแล้วก็เป็นวิทยากรบรรยายด้านสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรแล้วก็ด้านพิธีการศุลกากรนะคะให้กับภาครัฐและภาคเอกชนค่ะนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของตัวดิฉันเองค่ะ
โอ้ยฟังมาอาจารย์เนี่ยมีประสบการณ์มากเลยนะคะ แล้วที่ผ่านมานะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
บริษัทที่เขานำเข้าส่งออกส่วนใหญ่เขาจะเจอปัญหาประมาณไหนกันบ้างเหรอคะ
ค่ะอันแรกเลยเรื่องพิกัดอัตราศุลกากรถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเสียภาษีในพิกัดเลขตัวใดเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะคำแนะนำจากที่ตอบคำถามกับผู้ประกอบการก็คือว่าวันนี้กรมศุลกากรเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องพิกัดอัตราศุลกากรให้สอบถามเข้ามาเราเรียกว่าเป็นการสอบถามพิกัดล่วงหน้านะคะมีทางเลือกให้2ทางทางเลือกแรกก็คือว่าให้ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะทำหนังสือเข้ามาเพื่อสอบถามพิกัดที่ถูกต้องการสอบถามแบบนี้ค่ะท่านต้องให้เอกสารที่ชัดแจ้งไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของสินค้าการนำไปใช้ประโยชน์นะคะการทำกระบวนการผลิตซึ่งบางครั้งก็มีความสำคัญกับการจัดพิกัดศุลกากรเหมือนกันนะคะศุลกากรจะตอบคำถามให้ท่านโดยที่ว่าหนังสือที่เป็นผลการตอบข้อหารือนี้ท่านสามารถนำไปใช้กับเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้ทั่วทั้งประเทศนะคะเจ้าหน้าที่ศุลกากรไม่สามารถใช้การตัดสินตามอำเภอใจมาตัดสินท่านว่าเป็นพิกัดอื่นได้นอกเหนือจากพิกัดที่อยู่บนกระดาษนี้นะคะเราเรียกว่าการสอบถามพิกัดล่วงหน้านะคะแต่กรมศุลกากรขอค่าบริการ 2,000 บาทต่อรายการแล้วก็ขอใช้เวลาประมาณ 30 วันทำการนับแต่วันที่ท่านให้ข้อมูลครบถ้วนนะคะซึ่งวิธีที่1เนี่ยค่ะบางท่านท่านอาจจะบอกว่าโอ้มันช้าเราจะเอาของเข้ามาแล้วกรมศุลกากรก็สร้างวิธีการที่2ให้อีกก็คือว่าท่านสามารถที่จะสำแดงใบขนสินค้าเลยขอใช้อัตราภาษีที่ท่านเห็นว่าสูงสุดแสดงมาเลยแต่กรมศุลกากรบอกว่าขอแบ่งภาษีที่ท่านจะจ่ายในอัตราสูงสุดออกเป็น2ก้อนก้อนแรกเป็นอัตราที่ท่านอยากจะชำระไปอยู่ในช่องที่เรียกว่าชำระส่วนที่มันเหลือก็ให้ไปวางในช่องวางประกันนะคะยกตัวอย่างเช่นมีพิกัดระหว่าง 5% กับ 20% 5% นะคะอยู่ในช่องชำระอากร 15% ไปวางไว้ในช่องวางประกันแบบนี้ใบขนสินค้านั้นกรมศุลกากรจะพิจารณาตอบข้อหารือสุดท้ายให้ท่านว่าสมควรจะเป็นพิกัดใดหากเป็นอัตรา 5% ท่านก็มาเอาเงินคืน 15% ที่ท่านเอามาวางไว้หากเป็น 20% เราก็จะเก็บ5บวก15เข้าไปถือว่าท่านชำระอากรครบถ้วนแล้วนะคะกระบวนการนี้ยังเปิดช่องให้ท่านโต้แย้งอุทธรณ์คำตัดสินก็ได้นะคะนี่คือประเด็นพิกัดศุลกากรที่มีคำถามมาแล้วเราก็ตอบวิธีการแก้ไขปัญหาไปให้ค่ะ
อาจารย์พอจะมีเคสบริษัทตัวอย่างให้เราเห็นภาพสักเคสหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะอีกเคสหนึ่งที่มีคำถามกันบ่อยครั้งมากก็คือเรื่องราคาศุลกากรนะคะถ้าสำแดงราคาศุลกากรผิดไปอากรขาเข้าที่เราชำระไว้ก็ผิดไปปัญหาที่มีคำถามกันมากที่สุดก็คือเรื่องของแม่พิมพ์นะคะเพราะว่าแม่พิมพ์อาจจะถูกสั่งทำในประเทศหนึ่งโดยคนไทยเช่นบริษัทในเมืองไทยนะคะไปสั่งให้ประเทศญี่ปุ่นผลิตแม่พิมพ์แล้วก็ส่งไปที่ประเทศเวียดนามให้ประเทศเวียดนามเนี่ยเอาแม่พิมพ์อันนั้นนะคะมาผลิตเป็นสินค้าแล้วส่งมาที่ประเทศไทยตัวประเทศเวียดนามเองก็จะคิดมูลค่าของตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นจากแม่พิมพ์นั้นโดยที่ไม่ได้รู้ราคาแม่พิมพ์เพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยเป็นแม่พิมพ์ที่คนไทยเป็นคนชำระเป็นคนสั่งให้ญี่ปุ่นส่งไปให้เวียดนามนะคะแต่พอสินค้าที่เวียดนามทำมาให้โดยใช้แม่พิมพ์นั้นเข้ามาในประเทศไทยคำถามคือราคาแม่พิมพ์เป็นส่วนหนึ่งของราคาผลิตภัณฑ์นั้นไหมก็จะต้องตอบว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยนะคะใช้กฎหมายราคาศุลกากรตามระบบราคาแกะแม่พิมพ์ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของราคาของของเช่นกันนะคะเพราะมันเป็นตัวเหตุที่ทำให้เกิดตัว product ขึ้นมาเพราะฉะนั้นมูลค่าของแม่พิมพ์จะต้องถูกนำมารวมด้วยในราคาของของทีนี้คำถามก็เกิดขึ้นมาว่าเราสั่งเวียดนามผลิตตั้ง2ล้านชิ้นไม่ได้นำเข้ามาในรอบเดียวกันทยอยกันนำเข้ามาอันนี้ก็มาเกี่ยวข้องกับพิธีการศุลกากรละว่าเราจะแสดงราคาแม่พิมพ์อย่างไรกรมศุลกากรก็กำหนดไว้ว่าราคาแม่พิมพ์ต้องถูกนำมารวมไว้ในราคาผลิตภัณฑ์ก้อนแรกที่ท่านนำเข้ามาในครั้งที่2ไม่ต้องเอาราคาโมมารวมด้วยเพราะว่าราคาโมได้ถูกรวมไว้ตั้งแต่ล็อตแรกแล้วที่นำเข้านะคะบน shipment ครั้งที่2ในใบขนสินค้าก็จะมีการบันทึกไว้ว่าค่าโมเนี่ยค่ะถูกเสียไว้แล้วกับใบขนสินค้าขาเข้าใบแรกเลขที่เท่าไหร่นะคะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ2ล้านชิ้นนะคะนี่คือประเด็นของราคาศุลกากรเกี่ยวกับแม่พิมพ์ที่มีการสอบถามเข้ามาค่อนข้างบ่อยค่ะ
จริงๆแล้วดูมีข้อควรระวังเยอะเหมือนกันเลยนะคะอาจารย์ แล้วถ้าบริษัทต่างชาติที่เขาสนใจจะเข้ามานำเข้าส่งออกในประเทศไทยนะคะ อาจารย์คิดว่าเขาควรจะมีความรู้เรื่องไหนก่อนที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้หรอคะ
เรื่องการศุลกากรเนี่ยเป็นเรื่องสากลนะคะเราเป็นเหมือนหน้าด่านคอยดูแลของเข้าของออกนะคะเช่นเรื่องของการดูแลของว่าเป็นของที่ไม่พึงประสงค์ผ่านเข้าออกได้ไหมมีเรื่องของการจัดเก็บรายได้นะคะนั้นถ้าหากว่าจะนำมาทำธุรกิจในประเทศไทยก็ยังเน้นย้ำเรื่องของที่เป็นของควบคุมการนำเข้าควบคุมการส่งออกนะคะซึ่งเป็นกฎหมายอื่นๆที่ไม่ใช่กฎหมายศุลกากรนะคะอันที่2สินค้าบางตัวที่มีการนำเข้าส่งออกก็จะมีภาษีสรรพสามิตภาษีของกรมสรรพากรหรือภาษีอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยอันที่3แน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องของกระบวนการที่จะชำระอากรขาเข้าอากรขาออกและภาษีอื่นๆนะคะสุดท้ายเลยคือเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรซึ่งไม่ได้มีแต่เฉพาะกฎหมายศุลกากรนะคะยังมีกฎหมายอื่นๆที่บัญญัติขึ้นเพื่อส่งเสริมการส่งออกสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทยด้วยนะคะหลักๆก็จะมีอยู่4เรื่องนี้ค่ะที่แนะนำให้ศึกษาค่ะ
อาจารย์คิดว่าทางผู้ประกอบการเขาควรจะรู้ในเรื่องของศุลกากรเนี่ยในเรื่องของอะไรบ้างเหรอคะ
ด้วยความซับซ้อนของธุรกิจในวันนี้นะคะก็ต้องมีการศึกษาพวกกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องอากรขาเข้าจะต้องเก็บภาษีอะไรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับศุลกากรเนี่ยค่ะกฎหมายศุลกากรเพิ่งจะบัญญัติมาใช้เมื่อ5ปีนี้เองเพราะฉะนั้นมันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับกฎหมายฉบับใหม่ที่เรากำลังใช้อยู่นะคะต้องมีประเด็นการพิจารณาตามข้อกฎหมายซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ท่านก็ต้องตามรู้เรื่องของการศุลกากรอยู่เป็นประจำจากประกาศกรมศุลกากรซึ่งจะออกมาเป็นระยะระยะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะพิธีการศุลกากรวันนี้เราก็เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ใช้มาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะคะทำให้คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในกระบวนการอาจจะมึนงงเหมือนกันเพราะว่าพิธีการถูกเขียนเอาไว้ตั้งแต่10ปีที่แล้วพอฉบับประกาศกรมศุลกากรใหม่ๆก็อาจทำความเข้าใจได้น้อยลงเพราะสันนิษฐานว่าท่านรู้กันอยู่แล้วนะคะอีกอันนึงก็คือเรื่องของมาตรการส่งเสริมการส่งออกซึ่งวันนี้กรมศุลกากรเองหรือหน่วยงานเอกชนเองหลายแห่งก็มีการอบรมให้ความรู้กันเป็นระยะระยะกันนะคะสิ่งสำคัญอีกอันนึงท่านก็ต้องรู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าตัวแทนออกของซึ่งเป็นตัวแทนให้เราเนี่ยบางตัวแทนก็เก่งบางตัวแทนก็อาจจะมีความรู้จำกัดท่านก็ต้องแสวงหาความรู้ด้านการศุลกากรเพื่อที่จะได้เข้าใจสิ่งที่ตัวแทนออกของบอกมาหรือได้เข้าใจกระบวนการต่างๆของกรมศุลกากรเพื่อที่จะทำงานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่มีเรื่องของอากรที่ต้องมาเสียเพิ่มหรือกระทบต่อการกระทำความผิดทำให้มีผลต่อชื่อเสียงของท่านนะคะจริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้ค่ะจำเป็นที่ท่านจะต้องทำความรู้เกี่ยวกับการศุลกากรอย่างมากเลยค่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าบริษัทที่จะนำเข้าส่งออกในประเทศไทยเนี่ยควรจะมีความรู้มากเลยใช่ไหมคะ คราวเนี้ยสิ่งที่เขาควรจะรู้เนี่ยมันมักจะเป็นภาษากฎหมาย แล้วก็การตีความหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดตีความผิดก็ความหมายก็จะผิดไปด้วยเลย อาจารย์คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประโยชน์ของการมีที่ปรึกษาในเรื่องนี้เหรอคะ
ค่ะก็อย่างที่เข้าใจกันว่าการตีความผิดหรือภาษาราชการหรือความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องมันส่งผลมานะคะ ประโยชน์ของที่ปรึกษาเองก็จะมีอยู่ด้วยกันหลักๆอยู่ประมาณ3ประเด็นด้วยกันนะคะข้อแรกข้อดีของการมีที่ปรึกษาเลยก็คือว่าเวลาที่บริษัทเกิดประสบปัญหาแล้วมีตัวแทนออกของมาอธิบายความรู้ของตัวแทนออกของก็อาจจะไม่ได้ชัดแจ้งอธิบายให้เราฟังก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นการเอาปัญหาที่พบมาคุยกับที่ปรึกษาซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้เนี่ยค่ะก็จะได้สามารถจะมีความเข้าใจปัญหาจริงๆแล้วก็อาจจะมีแนวทางให้เราเป็นข้อมูลเพื่อการตัดสินใจของบริษัททำให้ท่านเนี่ยสามารถไปแก้ปัญหากับกรมศุลกากรได้ตรงประเด็นนะคะ ข้อดีของการมีที่ปรึกษาที่2ก็คือว่า เวลาที่ท่านกำลังจะทำธุรกิจใหม่ๆท่านอาจจะมีประเด็นว่าเอ๊ะมันไปกระทบกับกฎหมายศุลกากรหรือกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆที่กับธุรกิจใหม่ๆไหมที่ปรึกษาที่มีความรู้ก็จะสามารถชี้บทบัญญัติของกฎหมายหรือว่าประเด็นข้อระเบียบปฏิบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ท่านได้เข้าใจว่ามันสามารถที่จะสอดคล้องกับธุรกิจที่ท่านจะทำได้ไหมหรืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจที่จะทำให้มันมีทางแนวทางในลักษณะนี้หรือจะไปพูดคุยหารือกับข้าราชการกับราชการกับรัฐบาลอย่างไรอะไรทำนองนี้นะคะ ประเด็นที่อันที่3นะคะในบางเรื่องบางคราวเนี่ยค่ะบริษัทเราก็นิ่งๆและไม่ได้มีอะไรใหม่แต่พนักงานในองค์กรอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเราอาจจะอยากสร้างมาตรฐานการทำงานกระบวนงานที่เป็นมาตรฐานให้พนักงานของเราทำได้อย่างถูกต้องเอากระบวนงานของท่านมาพูดคุยกับที่ปรึกษาเพื่อที่จะสร้างทั้งเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านข้อกฎหมายและกระบวนงานก็จะทำให้ พนักงานของท่านมีกระบวนงานที่เป็นมาตรฐานนะคะถ่ายทอดงานต่อไปได้หลายรุ่นนะคะป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะนี่คือข้อดีๆที่จะได้รับจากการมีที่ปรึกษาค่ะ
โอ้โห วันนี้มีประโยชน์มากจริงๆค่ะ ดิฉันเข้าใจอะไรชัดเจนขึ้นเลยค่ะอาจารย์ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่สละเวลามาให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านอาจารย์สุทธิการกิจไกรวันมากค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。実際に発生している関税や通関に関する問題点について、具体的な事例をご紹介させていただきました。また、外部顧問の豊富な専門知識と幅広い経験から、いくつかの解決方法をご提案させていただきましたが、いかがでしたでしょうか。弊社では、日系企業が抱える関税・通関に関する様々な問題点の解決に向けて、外部顧問及び日本語に精通したスタッフが一丸となってサポートさせていただきますので、お困りごとやご不明な点がございましたら、ぜひ表示のご連絡先までお問い合わせいただけますと幸いでございます。本日は誠にありがとうございました。